สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ สิบเก้า นะฮะเดือนเมษายนนะครับ วันนี้นะฮะฤกษ์งามยามดี ไม่มีนะฮะ ก็ระมัดระวังกันนะครับในช่วงนี้เป็นพิเศษนะฮะเรียกว่า ถ้าดูโดยรวมนะฮะก็ถือว่าเป็นวันที่จะเรียกว่าวันที่เกี่ยวพันอ่ากับเรื่องของ การทำอะไรที่มันเร่งรีบนะครับนี่วันนี้เรื่องอะไรเด่นอ่า เรื่องอะไรเด่นวันนี้คือเกิดความเร่งรีบเป็นพิเศษนะฮะ ฉะนั้นถ้าใครที่ มีเรื่องกังวลหรือไม่สบายใจนะฮะหรือเรื่องอะไรแบบวิตกกังวลอะไรก็ตามนะครับให้รู้ว่า ช่วงนี้ เดี๋ยวจะมีอะไรที่มันด่วนจีกนะฮะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบคิดเครียดอะไรมากพยายามทำอะไรให้มันจบเร็วไวนะฮะเนี่ยฮะคือก็เรียกว่าเรื่องเด่นนะฮะของในช่วงวันนี้นะครับ ก็โอเคนะเผื่อเรารู้ดวงล่วงหน้าเราก็ได้ safe safe แล้วก็รีบๆทำอะไรให้เสร็จนะฮะบางทีเราอาจจะมีโปรเจกต์ หรือมีงานหรือมีการนัดหมายอะไรหลากหลายที่ ก็ ก็เรียกว่ากระชับเวลานะครับในแต่ละแห่งแต่ละที่เป็นพิเศษสักหน่อยก็ดีนะครับแล้วก็ประการต่อมานะฮะหรือว่าไปนะช่วงนี้นะครับ คนเราจะเร่งเร่งรีบๆนะฮะ ก็อารมณ์ก็จะอารมณ์จะเสียอารมณ์หงุดหงิดง่ายมันมีดาวดวงหนึ่งนะครับเพื่อนครับคือดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นเทพแห่งสงคราม หรือเป็นเทพแห่งความขยัน อ่าหรือเป็นเทพแห่งนักรบนะฮะมีหลายชื่อ มันเป็นเทพแห่งสงครามนะครับฉะนั้น ดาวดวงนี้นะฮะ ถ้าโคจรดีๆนะช่วงนั้นจะขยันมาก จะโอ้โหทำอะไรแบบ มีไฟแรงนะฮะแต่ตอนนี้นะฮะดาวดวงนี้ มันโคจรแบบอ่อนแรงนะฮะถ้าแบบเป็น แบตโทรศัพท์นะฮะมันก็เหลืออยู่สองขีดนะครับ มันก็ทำให้ช่วงนี้มันเจอคนสังเกตเพื่อนๆสังเกตไหม อารมณ์มันจะเบื่อเบื่อเซ็งๆนะฮะใครที่อารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งๆอ่าเขียนมาคุยกันหน่อยนะ ช่วงนี้เบื่อนะฮะ เซ็งนะฮะอารมณ์เหนื่อยๆน้อยๆอะไรเงี้ยนะเอออารมณ์น้อยใจนะฮะหรือความหดหู่ใจนะครับเนี่ยอารมณ์มันจะพาไปนะฮะ ฉะนั้นต้องระวังดีๆนะครับในช่วงนี้คือภาพรวมนะฮะไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องทุกคนต้องเป็นฮะแต่ผลกระทบของ อารมณ์นะครับมันก็จะ เกิดขึ้นนะครับความเบื่อเซ็ง ความน้อยน้อยใจเซนซิทีฟนะฮะบางทีก็น้อยหรือน้อยใจมันก็มาจากเป็นคนบางทีเรื่องบางเรื่องนะฮะ มันเจอแรงกระทบของคำพูดคำจาหรือวาจาของใครก็ทำให้ตัวเรารู้สึกแบบ เครียดกังวลหรือน้อยใจทำไมเขาทำอย่างนี้ทำไมเขาพูดแบบนั้นอะไรเงี้ยคือมันจะมีอารมณ์แบบนี้เป็นพิเศษนะฮะก็เตือนก่อนว่าอ่ะในช่วงนี้นะ เพื่อนๆระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะ แล้วก็การเซนซิทีฟบางทีเจอคำพูดใครเราก็จะเก็บมาคิดเยอะนี่ครับพวกนี้ต้องระมัดระวังนะครับอย่าคิดมากนะฮะ ขอให้พูดแล้ว พูดหูซ้ายทะลุหูขวาไปนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะเครียดอย่าเก็บมานะครับโอเคนะฮะอ่ะเดี๋ยวคุยกันต่อ มาดูเรื่องเลขและสีมงคลก่อนนะครับ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะ คือ เลขหนึ่งนะครับแหมเลขแรกคือเลขหนึ่งนะฮะ เลขต่อมาครับที่ใช้ได้ดีพิเศษคือเลขสามนะฮะ ต่อมาครับคือเลขเจ็ดนะฮะ เลขสุดท้ายคือเลขสองนะครับ ส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือ เลขสี่นะฮะ แล้วก็เรื่องของสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือ สีแดงนะฮะ สีต่อมาคือสีม่วงนะครับ สีต่อมาฮะคือสีดำนะฮะ สีสุดท้ายคือสีชมพูนะฮะ ส่วนสีที่เลี่ยงๆนะฮะหรือมักไม่ค่อยใช้ตรงนี้คือ สีเขียวนะครับสีเดียวครับ ต่อมาเรื่องของ ทิศทางนะฮะวันนี้เลือกขวาล่างนะครับ ขวาแล้วก็ ด้านล่างนะครับนี่คือ จังหวะหรือทิศทางที่เลือกนะครับจะดีเป็นพิเศษนะฮะโอเคนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่คุยกันนะฮะว่าดาวอังคารมันดาวแห่ง ความขยันนะฮะตอนนี้อับแสงหรือว่าแบตมันจะหมดนะครับมันเหมือนกับ อะไรที่มันไขลานแก๊กๆนะฮะแล้วให้มันเดินตุ๊กตาสมัยก่อนนะฮะ แล้วตอนนี้แบตมันจะหมดนะครับมันก็จะเดินช้าหน่อยอืดอาดอืดอาดเนี่ยอารมณ์ของเราตอนนี้ฮะมันจะเป็น อารมณ์ของคนเบื่อเซ็งนะครับแต่ว่าด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบ มันก็จะกลบเกลื่อนความเบื่อเซ็งนะฮะเพราะว่าบางคนเขาถึงเบื่อเซ็งก็ต้องทำนะก็มองไม่ออกว่าลึกๆแล้วขี้เกียจนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะลึกๆแล้วไม่ค่อยอยากทำนะแต่ความรับผิดชอบมันสูงกว่านะฮะมันก็ ดูว่าขยันหรือเก่งนะฮะแต่ว่าช่วงนี้อารมณ์มันจะเหนื่อยๆน้อยๆน้อยใจเครียด วิตกกังวลแล้วก็ จะเซนซิทีฟในคำพูดของคนรอบข้างมากเป็นพิเศษนี่เห็นไหมไอ้นี่ครับขีดเส้นไฮไลท์นะฮะ เราจะเก็บเอาคำพูดของคนใกล้ตัวหรือใครก็ตามนะครับ เอามา ในหัวนะฮะแล้วก็แปลงเป็นความกังวลความเครียดหรือความโมโหก็ได้ ช่วงนี้มันจะทำงานเป็นพิเศษฉะนั้นต้องระมัดระวังอารมณ์ และวาจานะฮะอารมณ์ไม่ดีมันจะถ่ายมาทางวาจา ฉะนั้นเราต้องระมัดระวังเรื่องนี้นะฮะอันนี้คือเรื่องที่เตือนนะฮะช่วงนี้คนจะทะเลาะกันง่ายนะครับด้วยคำพูดที่มันแรง เราก็ต้องแรงกลับหรือเราก็จะเจ็บอะไรก็ตามมันก็ทำให้ช่วงช่วงนี้มันก็จะมีปัญหาการสนทนาต่างๆเนี่ยดาวพุธสัมพันธ์กับดาวราหูด้วยแถมดาวอังคารโคจรหมดพลังนะครับก็เห็นนัยยะได้อย่างว่า ช่วงนี้คนรอบข้างจะทำให้เราอารมณ์เสียทำให้เราโมโห ทำให้เราไม่สบายใจฉะนั้นต้องระมัดระวังนะฮะเรื่อง อารมณ์จากคนรอบข้างด้วยนะครับโอเคนะฮะ ประการต่อมาครับจริงๆระยะเนี้ย เป็นระยะที่เหมาะนะฮะกับการ ทำเรื่อง ที่เราอยากทำเป็นพิเศษหรือง่ายๆก็เรียกว่า บางทีก็ได้งานอดิเรกกันนะนะเออนี่ครับ งานหลักๆอ่ะมันน้อยน้อยใจนะฮะฉะนั้นเมื่อดาวมันแบบ ทำงานประจำแล้วมันขี้เกียจนะฮะ แต่ก็ต้องยังต้องทำอยู่ฉะนั้นมันก็เลยเหมาะกับการทำเรื่องที่อยากทำส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับ เพื่อนๆอยากทำอะไรบ้างไหมฮะ ในการใช้ชีวิตแต่ละวัน บางคนอยากจะไป เรียนคอร์สพิเศษนะ บางคนอยากจะไปรีแลกซ์บางคนอยากจะไปปฏิบัติธรรมบางคนอยากจะ ไปเที่ยวนะฮะหรือบางคนอยากจะดูซีรีส์อย่างเดียวอยู่บ้านนะครับ อะไรก็แล้วแต่พยายาม อะไรทำได้ทำไปก่อนนะฮะ ไม่งั้นบางอย่างมันจะดึงให้จิตเราตกดึงให้อารมณ์เราไม่ดีนะฮะหรืออารมณ์ให้อารมณ์เราเสียนะครับฉะนั้นในช่วงนี้เมื่อดาวมาลักษณะของ ความเบื่อเซ็งเราก็ต้องทำอะไรที่มันมีความสุขหรือสนุกนะครับนี่คือทางแก้ อะไรที่เราอยากทำบ้างนะฮะนี่มันก็บางคนก็เป็นวันหยุดเนาะ ก็เนี่ยหาอะไรทำบางคนอยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยวนะฮะหรือบางคนอยากจะ อยู่หรือว่าไปไหนมาไหนก็คนที่เรารักก็ไปได้ครับหรือว่าอะไรที่ทำที่เป็นการทำให้ชาร์จแบตนะฮะช่วงนี้ต้องชาร์จแบตเป็นพิเศษหน่อยนะครับโอเคนะฮะ ประการต่อมาครับในช่วงนี้นอกจากดาวอังคารนะฮะที่โคจร ทำให้อารมณ์เบื่อๆเซ็งๆนะฮะ มันก็ยังมีดาวพุธกับราหูดาวคู่นี้ครับที่มัน spark กันอยู่นะฮะ ก็ต้องเตือนอีกอย่างคือ คนใส่ร้ายใส่ความนะเออ แล้วก็พวกสัตว์มีพิษนะครับ มันจะแฝงตัวนะใครที่แบบบ้าน มีจุดหลืบเยอะนะฮะบางทีตัวอะไรมันเข้าไปอยู่นะฮะต้องระวังนะครับโอเคนะฮะฉะนั้นดูดีๆนะครับสัตว์เลื้อยคลานสัตว์พวกนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ โอเคนะครับประมาณนี้นะ แล้วก็ช่วยดูแลดูแลสุขภาพร่างกายกันบ้างนะฮะ มันดวงป่วยให้ไม่สบายกันนะครับนี่วันก่อนผม โอ้โห เหมือนกับท้องไส้ไม่ดีนะฮะไปทานไปทาน นี่มานี่ไม่รู้เพื่อนๆเป็นไหมผมมีร่างกายน่าจะคล้ายๆกันหลายคนนะ มันไม่มีตัวย่อยนมนะฮะทานนมไม่ได้ทานแล้ว มันท้องมวนมากนะครับไปทานนะครับ แล้วรู้สึกว่านานๆทานทีนะเพราะว่าปกติก็ไม่ได้ทานนมนะฮะไปทานนะฮะ ทานเลยนะ อะโวคาโดนะฮะ ปั่นกับนมสดนะฮะน่าจะเป็น อ่าเบสิกนะแต่ก็ไม่ไม่เคยได้ทานนะครับ ก็เลยลองไปทานเรียบร้อยเลยนะฮะโอ้โห ทั้งคืนเลยนะฮะ <laughs> ฉะนั้นดูแลร่างกายกันบ้างนะฮะยิ่งอากาศร้อนๆเนี่ย อาหารต่างๆเพื่อนๆดูดีๆนะฮะ หาอาหารอะไรที่มันปรุงสุกหรือว่าที่มันถ้ามันต้องอยู่ในความเย็นนะฮะก็ ดูดีๆบางคนชอบกิน พวกปลานะฮะปลาดิบนะครับ บางทีการแพ็คหรือว่าความเย็นเนี่ยมันช่วย ลดพวก ตัวที่ทำให้ท้องเสียได้นั้นเนี่ยฮะก็ให้เตือนว่าระวังเรื่องอาหารดีๆนะฮะในช่วงนี้นะครับทั้งอากาศด้วยนะฮะโอเคครับประมาณนี้นะ <laughs> เตือนให้ฟังนะครับ โอเคครับใครที่ช่วงนี้ครับมีเรื่องอะไรที่เราเดือดเนื้อร้อนใจไม่สบายใจนะฮะ พยายามอย่าคิดมากนะครับช่วงนี้คนคิดมากกันเยอะ พยายามตัดตัดตัดความคิดหรือว่าจะหาอะไรที่จูงเราไปทำอะไรที่มันยุ่งๆไปเลยนะฮะบางคนรู้คิดมากนั่งอยู่มากคิดมากไปหาอะไรที่มันทำแล้วได้ตังค์เออหาอะไรที่ทำแล้วมีความสุขนะฮะแต่จะไปอ่านหรือไปหาอะไรที่แบบเห็นแล้วมันมีความทุกข์ต่อนะพยายามมันอารมณ์มันลบเราก็ต้องไปหาที่มันบวกด้วยไหมฮะนี่ครับโอเคนะฮะขอให้โชคดีครับท่านที่ ฟังคลิปนี้นะฮะหรือว่าฟังในเรื่องดวงชะตาต่างๆ ขอให้มีความสุขครับขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมนะฮะขอบคุณเพื่อนที่คอมเมนต์หรือไม่ได้คอมเมนต์ไม่เป็นไรครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member นะฮะขอให้โชคดีครับดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีตุลครับพิจิกธนูฮะเริ่มที่ตุลนะครับวันนี้กิจกรรมต่างๆของคนราศีตุล ดวงเด่นเรื่องของงานการแก้ปัญหาการเจรจา การติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับผลงานดี ทำเรื่องสำคัญสำคัญได้เผื่อว่ามีเรื่องอะไรที่ต้อง ทำต้องคิดต้องแก้ต้องเคลียร์นะฮะ ก็สามารถทำในช่วงนี้ได้นะครับ ดาวไม่ได้เสียหาย เพียงแต่ว่ามุมดาวมันมีเรื่องยุ่งๆหลายเรื่องที่ต้องทำพร้อมๆกันมากกว่านะครับบางทีมีนัดปุ๊บที่นู่นที่นี่ที่นั่น แล้วก็บางที่ก็มาไม่ตรงเวลาบางที่ก็ เจอนะครับคนนัดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งคืออะไรก็ตามที่ มันคืออุปสรรคนะฮะจุกจิกนะครับแต่ไม่ได้แบบมีเรื่องเสียหาย แล้วก็อย่างที่บอกว่าทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาในวันเดียวกันนะครับฉะนั้นบางทีอาจจะตัดตัดโปรแกรมบางอย่างบ้างก็ได้นะฮะให้มันมีช่องว่างโล่งๆสบายๆบ้างนะฮะนี่คือสิ่งที่แนะนำแสดงว่าวันนี้ครับงานก็ทำได้ตามปกติแล้วก็ผลงานก็ถือว่าน่าพอใจหรือว่าถ้าไม่ได้ทำงานวันนี้ก็ ถือว่าเป็นวันที่ โอเคนะแต่ว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่ต้องทำอะไรหลากหลายอย่างเยอะหน่อยนะครับ มีการเดินทางระยะสั้นต่อมาเรื่องของการเงินช่วงนี้ค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัวแล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องการนัดหมายพักพวกเพื่อนฝูงนะครับหรือว่ามีครอบครัวไปกับครอบครัวคืออะไรช่วงนี้มันจะเป็นคนใกล้ตัว นะฮะค่าใช้จ่ายต่างๆมันจะ วนเวียนกับคนใกล้ตัวเป็นพิเศษนะครับก็โอเคนะฮะมีปัญหาอะไร จังหวะดาวถ้าเป็นไปได้นะฮะถ้าเตือนช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับเรื่องของ ค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึง ค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามานะช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ช่วงนี้น่ากลัวเหมือนกันนะค่าใช้จ่ายต่อมาครับ เรื่องของความรักนะฮะคนที่โสดช่วงนี้ดวงดีฮะโสดคุยกับใครฮะคนเขาชอบนะฮะมีโอกาสที่จะคุยและสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ ส่วนคนที่มีคู่แฟนฮะดาวความรักช่วงนี้เด่นนะครับ พึ่งพาอาศัย ไม่วานให้ช่วยนะฮะอะไรก็ตามก็ถือว่าความรักเด่นนะครับมีอะไรที่ปรึกษาหารือช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้นะครับดวงมันเด่นทั้งโสดและไม่โสดนะฮะเป็นกัลยาณมิตรกันดีนะครับ โอเคต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกาย ปวดหัวเป็นไข้เป็นหวัดนะครับทันทีวัยสวครับ โรคประจำตัวนะฮะแล้วก็ระวังกรดไหลย้อนอาหารนะทำให้ป่วย ถ้าจะมีลูกหลานเป็นวันสัตว์เลี้ยงวันนี้เป็นวันที่ อยู่ใกล้ชิดนะครับ แล้วระวังอารมณ์ไม่ค่อยดีนะฮะหรืออาจจะมีเหตุให้ห่วงกังวลนะฮะฉะนั้นช่วงนี้มีเวลาให้กับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงคอยสอนคอยสั่งเป็นพิเศษนิดนึงนะครับต่อมามุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้า ช่วงนี้เน้นสีมงคลครับ ใบหน้าสว่างสะอาดสบายตา ร่างกายกลิ่นหอมนะครับกิจกรรมภารกิจสำคัญวันนี้งามเด่น ภารกิจเรื่องยากๆมันจะง่ายใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจ หรือมีเรื่องอะไรวิตกนะฮะก็จะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา บางทีมันมีเหตุปัจจัย ให้ต้องคิดต้องเคลียร์ต้องแก้นะฮะปัญหาต่างๆช่วงนี้ก็ถือว่า มันสามารถจะเคลียร์จบได้นะฮะหรือว่าถ้าใครที่มีเรื่องที่ เครียดกังวลสิ่งใดก็ตามนี่ผมยกตัวอย่างนะฮะว่าอะไรที่เราคิดทำหรือพูด ช่วงนี้ให้ระมัดระวังคน พูดอย่างทำอย่างนะ คนหักหลังหรือคนทำให้เราอารมณ์เสียหลักๆเลยวันนี้คือคนคนประสาทนะฮะหรือว่าทำให้เราอารมณ์ไม่ดีนะครับโอเคนะฮะแต่ลืมฮะ เสื้อผ้าอย่าลืมฮะคิดอะไรไม่ออกสีมงคลไปเลยนะฮะเออหรือหน้าตาสว่างเลยนะครับโอเคฮะต่อมาครับชาวราศีพิจิกครับกิจกรรมต่างๆวันนี้ มุมดาวเด่นการแก้ปัญหาได้การเจรจาดีถ้าใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจจบได้ไวช่วงนี้มีเรื่องให้ต้องคิดต้องทำต้องหวังต้องตั้งใจหลากหลายอย่าง สิ่งใดที่ทำในระยะนี้ผมดูว่ามันเป็นช่วงที่ดวงเกี่ยวพันนะต้องบอกว่าคนที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลนะครับพยายามหาวิธีที่จะเคลียร์และแก้ให้จบโดยไวนะครับ ใดๆก็ตามคนพิจิกเนี่ยวันนี้ ทำอะไรหลากหลายอย่างทั้งงานส่วนตัวหรือมีการเดินทาง หรืออาจจะทำงานบ้านอ่าหรือบางทีมีเมาส์คนมาชวนพูดชวนคุย กลายเป็นว่าวันเนี้ยอาจจะไม่ได้ทำอะไรเป็นเนื้อเป็นหนังเยอะนะฮะแต่สิ่งที่ทำมันก็มีความสุขส่วนตัวของเราแล้วก็มันก็เคลียร์ หน้าที่ความรับผิดชอบ ของวันหยุดของงานนะฮะได้เป็นอย่างดีแปลว่า ทำอะไรพร้อมๆกันหลายเรื่องในวันเดียวและผลลัพธ์ถือว่าน่าพอใจ ตัดโปรแกรมบางอย่างที่มันเสียเวลาบ้างนะฮะโอเคนะครับต่อมาเรื่องของ การเงินนี่สิ ช่วงนี้ฮะระวังคนกู้ยืมนะกู้ยืม แล้วก็รายจ่ายปุบปับฉับพลันเข้ามา รายจ่ายที่คาดไม่ถึงเข้ามา รายจ่ายที่มองไม่เห็นโผล่เข้ามา ฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของ รายจ่ายนะครับบางทีเราก็ตึงๆนะฮะ หมุนหาใครรอบข้างก็ยากเหลือเกินนะครับมีแต่ตึงกว่าเราอีกนะฮะฉะนั้น ก็ต้องพยายามบริหารเงินดีๆนะครับหารายได้พิเศษทางใดทางหนึ่งบ้างก็ดีบางทีมันทำให้ เราเบาความเครียดได้บ้างนะฮะถ้ามันมีรายได้พิเศษเข้ามานะครับ เหมือนไปเหนื่อยแทนในการงานที่ต้องทำอีกก็ไม่รู้นะฮะ มันมีรายได้มันก็ต้องทำอะไรสักอย่างที่มีรายได้ถูกไหมฮะโอเคครับอย่างน้อยให้มัน วางแผนการเงินดีๆแล้วกันนะฮะช่วงจากนี้ไปนะต่อมาครับภูมิดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักทั้งโสดและไม่โสดความรักนะครับในช่วงนี้ยังดีอยู่นะฮะ ยังเป็นกำลังใจยังเป็นที่พึ่งทางใจ ยังมีโอกาสที่จะเออทำอะไรแล้วทำอะไรก็ตามแล้วมันมีความสุขนะฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดาวความรักเด่นนะครับอืม นี่ผมมองอย่างนะฮะว่า ระยะเนี้ยมีอะไรพึ่งพาอาศัยระหว่างกันและกันได้นะฮะ มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้นะครับต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายร้อนในปวดหัวเจ็บคอท่านในวัยสวครับเหมือนกับนอนไม่พอมีความเครียดแฝงแล้วก็โรคประจำตัวครับท่านมีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้เป็นช่วงที่ มี เรียกว่าพอจะ สบายใจนะฮะ ในการอยู่ใกล้ชิดหรือก็เป็นที่ชาร์จแบตให้กับเราเป็นอย่างดีฉะนั้นช่วงนี้ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ก็ถือว่าโอเคแต่ต้องระวัง หรือว่าเขาป่วยแค่ไม่สบายนะฮะคอยเตือนเตือนเขานิดนึงถ้าเขานอนดึกหรืออะไรก็ตามนะฮะต่อมาเรื่องของ <laughs> มงคลเตือนไม่ได้ เรื่องของ เสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีมงคลครับใบหน้าเน้นความสว่างสะอาดสบายตา ร่างกายกลิ่นหอมเหมือนเดิมนะครับกิจกรรมภารกิจ ดวงภารกิจทำอะไรหลากหลายอย่างในวันเดียวกันและผลลัพธ์ถือว่าน่าพอใจ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยแต่ก็ยังหมุนเงินได้ มีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยนะครับ ตั้งใจจะไปแต่ไม่ได้ไปไปเปลี่ยนที่อื่นแทนแต่ก็ไม่มีอะไรน่าซีเรียสแล้วก็การพูดคุยเรื่องสำคัญโอเคสำเร็จ มุมดาวช่วงนี้ต้องระวังคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะครับดูแลร่างกายดีๆและสุดท้าย ช่วงนี้ครับพอจะมีข่าวดีเรื่องของการช็อปหรือซื้อของได้ของที่ดีราคาพึงพอใจหรือว่าได้ของที่อยากได้มานาน โอเคนะครับต่อมาฮะ ชาวราศีธนูฮะกิจกรรมภารกิจต่างๆครับคนธนูวันนี้เป็นวันที่เด่น ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจหรือมีอะไรก็ตามจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลานะครับ จังหวะดาวไม่ได้เสียหายเพียงแต่ว่ามันมีภารกิจยุ่งยุ่งเยอะสักหน่อยนะฮะอะไรก็รู้มารุมมาตุ้มเต็มหมดนะครับ วันนี้นะฮะ มันมีดาวเกี่ยวข้องกับงานหรือภารกิจต้องทำแต่ถ้าแนะนำนะฮะ หาเวลาชาร์จแบตบ้างจะพักจะนอนจะ โอ้เอาบ้างก็ดีนะครับเพราะว่า ธนูเป็นราศีที่ ทำอะไรได้ทั้งวันนะครับ ดังนั้นหาเวลา save สมองร่างกายตัวเองบ้างก็ดีนะฮะ ดาวแห่งการทำงานเชิงรุกดีเผื่อว่าเพื่อนๆมีอะไรที่ อยากทำนะฮะโอเคทำขยับได้ขยับนะครับ วันนี้ผมเว้นวรรคไว้ว่า ถ้าเราเลือกงานส่วนตัวได้ก็หาอะไรที่ทำแล้วมีความสุขนะครับทำบ้างนะฮะ หมุนเงินได้ครับ มีโอกาสได้ซื้อของถูกใจนะฮะหรือก็การเงินหลักๆมันก็ใช้ ไปกับทั้งเรื่องของการ กินอยู่หลับนอนทั่วไปนะฮะแล้วก็ซื้อของถูกซื้อของจำเป็นนะหรือซื้อของถูกใจกับตัวเองนะครับฉะนั้นโดยรวมค่าใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวแล้วก็ครอบครัวเป็นหลักนะฮะ แต่ก็ยังหมุนได้แต่ก็ยังเผลอๆ ก็ยังต้องมีรายจ่ายอื่นอีกนะฮะคนในครอบครัวต้องใช้เงินเพิ่มหรือว่าใครก็ตามที่อยู่รอบตัวเราจะเป็นต้องใช้เงินช่วงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ เราเป็นเหมือนขุนคลังนะฮะของครอบครัวนะฮะ มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนะครับจากนั้นช่วงนี้ลอง save save นิดนึงคือเรื่องของรายจ่ายนะครับโอเคฮะ ต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับอันนี้ตืมเตือนว่าให้ระวังเรื่องของการพักผ่อนนอนให้พอนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้หาวิธีชาร์จแบตร่างกายดีๆนะครับพักผ่อนสมองร่างกายบ้างนะฮะท่านในวัยสวระวังโรคประจำตัวครับแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะนะครับ มุมดาวถ้าโดยรวมนะครับ ความรักคนที่โสดช่วงนี้ก็คุยกับคนที่เราชอบได้ แต่ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับดาวความรักช่วงนี้ก็ยังโอเคนะฮะเรียกว่าเป็นดวงที่เป็นมิตรกันนะครับพึ่งพาช่วยเหลือหรือแม้แต่บางทีอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจนะฮะมาเป็นที่ปรึกษานะครับก็ได้อยู่นะฮะต่อมาครับเรื่องของ ท่านที่ต้องบอกนะ ระยะเนี้ย มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะฮะก็ อยู่พยายามหาเวลาสังเกตหรือคอยช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือว่าพยายามให้อยู่ใกล้ๆชิดจะดีนะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าครับเน้นทูโทนสองสี ใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอม กิจกรรมภารกิจที่ทำงานเด่น เคลียร์เคลียร์ปัญหาได้แก้ปัญหาได้ยากได้อะไรที่มันมีเรื่องกังวลหรือวิตกไม่สบายใจเดี๋ยวจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา จังหวะดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาจจะได้ทำเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะหรือว่าบางทีเรามีปัญหาเรื่องก็ตามมันก็จะสามารถเคลียร์จบได้ง่ายระวังคนเลื่อนนัดผิดนัดหรือว่าผิดวาจาช่วงนี้ถ้าต้อง ไปไหนมาไหนนะครับก็เรียกว่าพยายาม save save ร่างกายดีๆฮะใช้ร่างกายให้พอดีพอดีนะครับแล้วสุดท้าย ช่วงนี้ดวงมีเรื่องดีๆพิเศษพิเศษเกิดขึ้นนะฮะอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้เราชุ่มฉ่ำใจหรือทำให้เราสบายใจนะครับโอเคนะฮะจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะท่านที่ฟังคลิปนี้จบก็ขอให้ มีชีวิตที่ดีขึ้นครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ